ด้วยกรมการพัฒนาชุมชน กำหนดดำเนินโครงการประชุม เชิงปฏิบัติการ พัฒนาและสร้างทีมผู้นำนักขับเคลื่อน ยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลง สร้างคูขอ โดยกลุ่มเป้าหมายตำบลเข้มแข็ง ตำบลทุ่งทอง อำเภอ saithong watana จังหวัดกำแพงเพชร จำนวน ห้า คน เข้าร่วมประชุม ณ ศูนย์ศึกษา และพัฒนาชุมชนจังหวัดพิษณุโลก เพื่อสร้างความตระหนักรู้และเป็นกลไกหลักในการทำงานร่วมกันในระดับพื้นที่ ให้เกิดการมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนงานตำบลเข้มแข็ง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การขับเคลื่อนงานบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนในตำบลทุ่งทอง โดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วม เจ็ด ภาคีเครือข่าย จากครูขอขยายผลสร้างทีมผู้นำนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลงระดับตำบลเป็นกิจกรรมสร้างทีมขยายผล โดยครูขอดำเนินการค้นหาผู้นำชุมชนที่มีใจพัฒนาพร้อมรับการเปลี่ยนแปลง เพื่อสร้างทีมร่วมขับเคลื่อนและสร้างภาคีเครือข่าย ในการบูรณาการขับเคลื่อนงานบำบัดทุกข์บำรุงสุข จากตำบลละ ห้า คน เพิ่มเป็นตำบล สิบ คน รวมทั้งสิ้น สิบห้า คน โดยได้มีการวิเคราะห์ปัญหาของตำบลโดยใช้แผนภูมิต้นไม้ ซึ่งได้พบว่าปัญหาหลักของตำบลทุ่งทอง นั่นคือปัญหาความยากจน จึงได้ร่วมกันจัดทำแผนปฏิบัติการ การแก้ไขปัญหา เพื่อนำปัญหาไปแก้ไขในระดับตำบล โดยได้ร่วมกันนำเสนอจัดทำหนึ่งโครงการ เป็นโครงการตำบลนี้มีรักปลูกผักปันสุข ด้วยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต ภายใต้กลไกเครือข่ายผู้นำการเปลี่ยนแปลงระดับตำบล และกลไกเจ็ดภาคีเครือข่ายในการขับเคลื่อน กิจกรรมดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมปลูกผัก บ้านนี้มีรักปลูกผักแบ่งปัน เพื่อลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ในครัวเรือน ประชาชนได้ผักปลอดสารพิษไว้กินเอง กิจกรรมหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งทางนี้มีผลผู้คนรักกัน สร้างคลังอาหารชุมชน เป็นถนนกินได้ ทำในพื้นที่สาธารณะทุกหมู่บ้าน เพื่อทำเป็นจุดศูนย์รวมของเมล็ดพันธุ์ กิจกรรมปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก ในพื้นที่โคกหนองนา ตำบลทุ่งทอง ยังขยายผลไปสู่สถานศึกษา ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ตำบลทุ่งทอง และการส่งเสริมแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร เป็นการสร้างงานสร้างรายได้
ได้มีโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกันได้ปลูกผักกินเองเพื่อปลอดสารพิษในหมู่บ้านในชุมชนแบ่งปันเพื่อความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่ชุมชนและรู้รักสามัคคี
นะครับสำหรับหมู่บ้านเรานะครับได้ปลูกผักสวนครัวนะครับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเพื่อแบ่งปันนะครับกลุ่มเปราะบางในชุมชนนะครับและได้ผลผลิตได้มอบให้กับผู้ด้อยโอกาสและสมาชิกในชุมชนครับ
ได้พานำพาครัวเรือนปลูกผักสวนครัวเพื่อไว้บริโภคเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารเพื่อถ้าบริโภคเหลือจากบริโภคก็จะนำไปจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ให้กับครัวเรือนในชุมชนได้
ผลสำเร็จของการดำเนินงาน การขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลง ส่งผลให้ผู้นำชุมชน สามารถเป็นนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลง ในการนำกิจกรรมโครงการมาบูรณาการการทำงานบำบัดทุกข์ บำรุงสุข นำไปสู่เป้าหมาย คือความเข้มแข็งของตำบล มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน